กิจกรรมแล้วก็มีคุณสมบัตินะคะได้รับคัดเลือกก็คือนางสาวชรินรัตน์ทิพย์นางรองนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง สำหรับ รางวัลนั้นนะคะก็คือเขาได้เป็นได้รับคัดเลือกในระดับประเทศเป็นเยาวชน ที่มีพฤติกรรมคุณธรรมดีเด่นในระดับประเทศซึ่งมีไม่กี่คนทั้งประเทศนี้นะคะเป็นเงินสด สี่หมื่น บาทนะคะโดยสพฐและธนาคารออมสินเป็นผู้จัดแล้วก็ได้มอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลนี้กับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้มอบนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียน นะคะ ค่ะทางนี้ทางนั้นก็โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมคุณครูได้ช่วยกันส่งเสริมนักเรียน นะคะ จนถึงเป้าหมายสูงสุดนี้นะคะก็คงจะเป็นตัวอย่างอันดีค่ะ และได้ทุนการศึกษาไป เป็นเงินจำนวนไม่น้อยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ช่วงนี้ก็กลับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนสักเล็กน้อยค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยรองคณะครู นักเรียนที่รักทุกคนครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันเกียรติยศเวทีเกียรติยศของพวกเรา นะครับที่มีตัวแทนของเราชาว ฟ้าขาวนะครับที่ไปทำชื่อเสียง โดดเด่นในระดับประเทศเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นอีกหนึ่งคนแล้วยังมีอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็จังหวัดนครพนมอันนั้นก็เป็นอีกอีกอีกระยะหนึ่งนะเราก็หวังไว้ลึกๆแต่วันนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอีกหนึ่งคนนะครับแม้เพียงหนึ่งคนแต่การทำชื่อเสียงนั้นเป็นชื่อเสียงระดับประเทศนะครับนักเรียนจะเห็นว่าศรีธานีเรานั้น ระดับ อำเภอระดับจังหวัดนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว นะครับ เป็นต่อไปนี้เป็นเรื่องระดับประเทศแล้วนะครับนั่นก็ด้วยด้วยความวิริยะอุตสาหะความตั้งใจจริงความ มี วินัย ของนักเรียนทุกคน นะครับของนักเรียนทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ โรงเรียนได้ส่งเป็นตัวแทนแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูที่รับผิดชอบที่มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนให้ชลินรัตน์ทิพย์นางรองนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศดีเด่นคุณธรรมจริยธรรม ของสพทก็คือระดับประเทศในจังหวัดนครราชสีมามีคนเดียวนะครับนักเรียนครับมีคนเดียวนะครับแล้วก็ไปรับรางวัลระดับประเทศก็ต้องขอขอบคุณครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกลุ่มสาระสังคมศึกษาและก็กลุ่มสาระอื่นๆที่มีส่วนช่วยนะครับถือว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการให้โอกาสในเรื่องการให้เวลาในเรื่องของการแนะนำนะครับก็เป็นผลงานเพื่อนๆก็เช่นกันนะครับก็มีส่วนช่วยก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้หวังว่าต่อไปก็คงจะมีนักเรียนอีกหลายๆคนที่ได้รางวัลในอย่างนี้นะครับก็ เชิญชวนพวกเราปรบมือให้ชลินรัตน์ทิพย์นางรองอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือตัวแทนที่ดีๆของฟ้าขาวเรานะครับ